มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป เจอเจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official แฟนๆ คนไหนที่แอบคิดถึงวงร็อกในตำนานวง CRAZY คงแฮปปี้สุดๆ เพราะพวกเขาได้คัมแบ็กเรียบร้อยแล้ว หลังห่างหายจากการร้องเพลงไปนานกว่า ยี่สิบ ปี กลับมาครั้งนี้เลยปล่อยซิงเกิลรัวๆมาให้แฟนเพลงฟังถึง สี่ ซิงเกิล พร้อมกับต้อนรับสมาชิกใหม่ของวงด้วย แล้วไปปิดท้ายกันที่วิทย์พัชรพล หรือวิทย์ เอ เอฟ หนึ่ง ที่ขอทำตามฝันเปิดค่ายเพลงพร้อมเปิดตัวศิลปินคนแรกอย่างนักร้องสาวสวย ขวัญข้าวนภัสนันท์ โปรเจกต์ครั้งนี้จะพิเศษขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเราวง CRAZY ครับผม
ครับผมบ๊อบบี้ครับ
ผมโจอันมือกีตาร์ครับ
ผมเอเบสครับผม
ผมบ๊อบมือกลองครับ
เป็นการกลับมาเล่นดนตรีด้วยกันอีกครั้งในรอบประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีที่เราไม่ได้เล่นดนตรีด้วยกันมา แต่เรายังติดต่อสื่อสารกันเป็นปกติเพียงแต่ว่าตอนนั้นก็แต่ละคนก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบอย่าง หลังจากชุดสองนะครับผมก็ไปเป็นโปรดิวเซอร์อยู่ในเบื้องหลังของ อาร์ เอส เป็นโปรดิวเซอร์ให้อูธนาธรโมทีปื้มอะไรพวกนี้เราก็เลยไม่ได้ทำ CRAZY เลยนะครับก็เลยก็เลยหายไปนาน คือวง CRAZY เนี่ยเราเราทำเพลงกันเองแต่งเองบันทึกเสียงเองกันอยู่แล้วเราก็เลยมาคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้เรามีมือกลองคนหนึ่งก็ที่ที่ร่วมทำกันมาตั้งแต่แรกเขาเสียชีวิตไปเราก็เลยบอกว่าตอนนี้เราเหลือกันสามคนจะรอให้ใครสักคนจากไปเหรอค่อยมาทำเพลงกันอะไรนี้ก็คุยกันเล่นๆปรากฏว่าทุกคนก็คิดเหมือนกันว่าเออเรากลับมาทำงานเพลงกันดีกว่าก็จนมาพบกับผู้ชายคนนี้น้องสุดท้องของเราเมื่อได้มือกลองมาครบพอดีก็ต้องยกความดีความชอบให้กับคุณแก๊ปนะผู้จัดการพี่เจเจตลินที่ไปขุดค้นผู้ชายคนนี้มาให้นะครับก็น้องแก๊ปแนะนำมาบอกพี่อั๋นผมไปเจอมือกลองคนหนึ่งสุดเลยพี่ ก็เรียกมาคุยแล้วก็บ๊อบบี้เองก็เห็นด้วยว่าเออเราควรจะมีมือกลองที่เป็นเด็กเด็กเด็กรุ่นใหม่ที่แบบมีมีไอเดียมีความคิดแล้วก็สามารถบันทึกเสียงเองได้ ก็เรียกชวนบ๊อบมาอยู่ด้วยเลยครับ
ก็ตื่นเต้นครับ ผมโชคดีอย่างหนึ่งตรงผมอยู่ในสองยุค อยู่ในยุคนี้ด้วยที่เล่นดนตรี แล้วก็อยู่ในยุคที่พวกพี่เขาเป็น CRAZY ที่ดัง แล้วก็มีความเข้าใจในทั้งยุค เก้าสิบ แล้วก็ยุคใหม่ แต่ทีนี้เรื่องที่มันยากคือมัน ในความเป็นเป็นผมที่อยู่ในสมัยนี้ มาร่วมงานกับพวกพี่เขา มัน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 ต้องพวกพี่เขาคือ ดี เอ็น เอ ของความเป็น เก้าสิบ แท้ๆฮะ แล้วผมจะตอบสนองในสิ่งที่เขาต้องการยังไงฮะ โชคดีครับ เข้าใจดีในสิ่งที่พี่เขาสื่อสารมา ก็ทำงานด้วยกันง่ายครับ ทุกอย่างราบรื่นดี ตอนแรกๆไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับ <laughs> แต่พอทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยตอนแรกผมผมพูดตรงว่าตอนโควิดด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย ไม่ได้ทำงานเลยพอได้กลับมาเริ่มทำผมก็รู้สึกว่าเออพักไปนานนะตั้งสองสามปีทำงานเยอะๆก็น่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยทำแต่พอทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือห้าเดือน
ห้าเดือน
ทุกอย่างเร็วมาก
ห้าเดือนเราปล่อยสี่เพลงแล้ว
สี่ซิงเกิล แล้วเหลืออีกสองที่ยังต้องอุบไปก่อน ฮะทุกอย่างเร็วมาก แล้วเป็นเป็นมืออาชีพมาก
เต้นไหม ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับตอนนี้ตื่นเต้นมาก
ไม่ตื่นเต้นไหมเรา เราไม่อยากจะแบบว่าทำแค่เพลงเดียวแล้วก็หายไปแล้วก็มาทำแล้วก็รอให้มัน success คือเราเราไม่สนใจละว่าสิ่งที่เราทำไปมันจะดังหรือไม่ดัง เราอยากเล่นดนตรีเราอยากทำเพลงให้กับ เอฟ ซี ของเราหรือคนฟังเพลงได้ฟังไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราออกสตาร์ทเพลงที่หนึ่งเดือนเดือนธันวา เพลงที่สองมกราเพลงที่สามกุมภาเพลงที่สี่มีนาซัดกันอย่างนี้เลยครับแล้วก็ เพิ่งเข้าห้องอัดเสร็จไปอีกสองเพลงแต่ยังไม่ปล่อยเก็บไว้ก่อนมันยังไม่ถูกใจ
เหมือนได้ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาครับทั้งหมดที่คือพวกเราก็เป็นนักดนตรีที่เล่น
เล่นกลางคืน
เล่นกลางคืนกันอยู่แล้ว เราผ่านประสบการณ์มาเล่นมาทุกแนว สุดท้ายเราก็เลยมาคุยกันแล้วก็มา รวมกันมาลองคุยกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงกันดีเพราะว่าเมื่อก่อนดนตรีของเรา
อืม มันเจาะจงเป็นแนว
ในในยุค เก้าสิบเรา
เป็นแนวนั้น
ครับมันเจาะจงมันอยู่ในกรอบซึ่งตอนนั้นพวกเราต้องเป็นร็อก อย่างเดียวแต่ตอนนี้ คือเรา
หลากหลายมาก
ครับสี่ซิงเกิลที่ออกมาใหม่นี่
ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลยครับคนละแนวเป็นเป็นสี่ซิงเกิลสี่แนว
สามเพลงที่เราปล่อยออกไปตอนแรกเนี่ยเนื่องจากมันมันมันหลากหลายสไตล์มากมันก็มีเสียงเสียงตอบรับจาก เอฟ ซี ว่าพี่ผมอยากได้ Crazy ของผมกลับคืนมา เพลงหมดใจจะให้เธอที่เรามาวันนี้เราก็เลยดึงเอาทุกอย่างที่เป็นยุคที่เราเคยทำไม่ว่าจะเป็นความหนักแน่นของดนตรีภาษาที่ใช้ในการสื่อสารง่ายๆแล้วก็เรื่องราวของผู้ชายที่ถูกผู้หญิงทิ้งไปแล้วอยู่ๆผู้หญิงก็จะกลับมาคือเรื่องมัน simple มากแต่เราใช้วิธีการสื่อสารแบบแบบ crazy ที่เราเคยทำมันก็เลยทำให้เพลงนี้มีความมันเริ่มจากเบาๆไปจนถึงหนักจนถึงร้องเสียงสูงปี๊ดไปเลยอะไรเงี้ยครับก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของของทุกๆคนที่ติดตามเราอยู่ เบียร์
เพลงที่สองนี่คือเพลงที่มีชื่อว่าขวดเบียร์เคลียร์ใจนะครับเพลงนี้ซึ่งคนที่แต่งนี่ก็คือพี่เวสป้าแล้วก็พี่เวสป้านอกจากจะแต่งเพลงนี้กับเราแล้วก็ยังมา featuring กับเราด้วย
Featuring ด้วย
นะครับก็เป็นเพลง แนวสไตล์เหมือนอะไรอะ
วงเล่าเลยดีกว่าเฮฮาปาร์ตี้
วงเล่า วงเล่าครับที่วงเล่าอกหักอกหักง่ายๆไม่มีอะไรขึ้นมาก็เหงาก็ช้างอ้างว้างก็สิงถูกทิ้งก็ลีโอ
เพลงต่อไปก็ชื่อเพลงสบายละนะครับผมเป็นคนร้องผมทำเบื้องหลังให้กับศิลปินท่านอื่นๆมามาหลายท่านแล้วผมก็มีบางทีผมก็ไปชอบ อาร์ แอนด์ บี แต่วง CRAZY มันจะไปเล่น อาร์ แอนด์ บี ได้ไง ผมก็เลยเอา อาร์ แอนด์ บี มาผสมกับร็อก ก็กลายเป็นเพลงสบายละ ซึ่งมีมีเมโลดี้ร้องที่เป็น อาร์ แอนด์ บี เขาเป็นคนอื่นแล้ว โอ้เราสบายแล้ว ไม่ต้องไปรับไปส่งแล้ว ไม่ต้องคิดถึงกันอย่างที่เคย มันจะเป็น อาร์ แอนด์ บี แต่ดนตรีข้างในมันเป็นร็อก มีเสียงแตกมีอะไร ผมก็ว่ามันสนุกดีถ้าได้ได้ทำอะไรที่มันซนๆครับ
หมดใจจะให้เธอนะครับก็ต่างจากสามเพลง ที่ผ่านมาก็จะเป็นตัวตนของ CRAZY ในยุค เก้าสิบ จริงๆแล้วก็กลิ่นอายของ CRAZY จริงๆแต่ว่า มีความแตกต่างของเรื่องของ rhythm กลองเสริมเข้าไป
สมัยขึ้น
ทันสมัยขึ้น
คือตื่นเต้นนะครับ พวกเราก็คอยสังเกตที่จะดูดูในยอดวิวตลอด เราก็กลับมาดูเฮ้ยทำไมมันมันเร็วจัง มันไปปุ๊บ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 เอ้า ล้านแล้ว พวกเราก็ดีใจกันฮะ
คือคุยกันในห้องอัดอะตอนนั้นอะเพลงแรกนะบอกว่าเฮ้ยถ้าถึงแสนเนี่ยบ๊อบบี้เขายังบอกเลยว่าเขาจะแบบเขาจะแบบแบบถอดกางเกงโชว์เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยโลกวันนี้มันเปลี่ยนไปจริงๆจากจากสมัยก่อนที่เราเป็นคือขายเทปใช่ไหมขายเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้มันแบบอยู่ๆอยู่ยอดวิวมันก็แบบปื๊ดขึ้นมาเลยแล้วแล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งที่ตรงนี้ก็สองล้านเฉยเลยคืองงเหมือนกันครับดีใจครับดีใจมากๆเกินคาดเลยครับโพสต์ไปวันแรกๆยังสี่ห้าร้อยขึ้นมาเป็นพันอยู่เลย
เพราะว่า
มีน้องมาคอมเมนต์ใน Facebook Page ของ ซี แอล Music ว่าพวกพี่หายหัวไปไหนกันมาวะครับ <laughs> ผมตกหัวล็อก
อันนี้อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
คือแบบเออเขาทุกคนเขาแบบเฮ้ยพวกพี่หายไปไหนกันมาอะไรอย่างเงี้ยเออแบบวงอื่นเขาก็ไม่ได้หายไปไหนนะอาจจะแบบหายไป สามสี่ ปีเขาก็จะมีเพลงใหม่ออกมา แต่ CRAZY คือหายไปเลยไปเลยไม่แบบจนทุกคนคิดว่าทุกคนลืมพวกเราไปแล้วแต่โอ้โหพอเรากลับมาแบบอืมเขาให้ความต้อนรับแบบผมดีใจมากอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ครับ มีอยู่คนหนึ่งผมชอบมาก เขามาคอมเมนต์ในทุกเพลงเลยนะครับ เพลงนี้เมโลดี้ดีมากดนตรี groove ดนตรีโหปรับท่อนได้แบบคือแบบเฮ้ยนี่มันนักดนตรีนะเนี่ย คือเขาจะมาคอมเมนต์แบบเนี้ยทุกเพลงเลยเราผมอ่านแล้วแล้วผมรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปอ่ะโอ้โหมันมันโคตรมีคุณค่าเลยมันไม่ใช่แค่เขามาฟังเพลงเราอย่างเดียวคือเขาวิเคราะห์เพลงเราเลยอันเนี้ยโหประทับใจมากครับ
ส่วนผมก็จะมี อ่าประมาณมีคนเข้ามาเม้น บอก เฮ้ย CRAZY มีแนวนี้ด้วยเหรอ
เออใช่
อะไรเงี้ย ผมก็ โอเคนะ ก็หมายถึงว่าเราเราต้องการทำออกไปเพื่อเพื่อสื่อสารว่าเราจะใช้ประสบการณ์ของพวกเราทำดนตรีทุกแนวที่เราอยากจะเล่น สื่อสารออกมา ก็แสดงแสดงว่าพอมีเม้นเม้นแบบนี้ตอบรับกลับมาเนี่ย พวกเรา รู้สึกดีใจตรงที่ว่า เออ เราทำสำเร็จแล้วนะ
ผมผมผมน่าจะต้องพูดในฐานะของ ของสมาชิกใหม่ แล้วคือคือเอาตรงๆก็คือเมื่อก่อนผมก็เป็นแฟนเพลงพี่เขา แล้วพอกลับมาทำปุ๊บอะสิ่งที่ผมรู้สึกดีใจคือดีใจแทนพี่ๆเขาว่า พวกพี่เขากลับมาแล้วผมมามาทำร่วมกับเขาเงี้ย พอเข้ามาดูในแฟนคลับของเขาเองอ่ะเขากลับมาแล้วเขามาเรียกร้องซิงเกิลที่หนึ่งซิงเกิลที่สองนี่คือเรามาร่วมทำงานแต่ซิงเกิลที่สามที่สี่เนี่ยคือทำเพื่อให้เขาหายคิดถึงแล้วเขายังมีคนตามอยู่ แล้วผมก็จะเป็นกำลังตัวต่อไปที่จะช่วยทำผลิตผลงานดีๆให้กับเขาผมดีใจตรงนี้มากกว่าครับ
ส่วนมากนี่ เอฟ ซี เนี่ยก็จะรู้จักบ๊อบบี้โจอันแต่ของผมนี่มีคอมเมนต์ว่าสวัสดีครับพี่เอ๋ดีใจที่พี่กลับมาเฮ้ยยังมีคนจำเราได้เนาะตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วนะผมก็ดีใจตรงนี้แหละ
มอบหัวใจให้ไปเลยขอบคุณที่ยัง สนับสนุนขอบคุณที่ยังติดตามขอบคุณที่ยังจำพวกเราได้แล้วก็ขอบคุณที่ยังไม่ลืมพวกเรา มอบใจให้ไปเลยครับ
คงอยากจะมอบความสุขแล้วก็เสียงเพลงที่พวกเราได้ทำได้ ถ่ายทอดกันออกมาให้ให้กับ ผู้ฟังทุกๆคนนะครับที่ ชื่นชอบแล้วก็อยากจะฟังงานของพวกเรา
จะมอบความตั้งใจแล้วก็เพลงเนี่ยแหละครับที่จะให้กับแฟนคลับ ให้กับทุกคนที่ที่ยังฟังทั้งทั้ง แฟนเพลงใหม่ในยุคนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆกับแฟนเพลงเก่าๆของพวกพี่เขาที่ยังติดตามกันอยู่
ผมมอบทุกอย่างครับทั้งใจทั้งเสียงเพลงทั้ง ความตั้งใจทุกอย่างเลยนะรวมกันหมดแล้ว
คือพวกเราเนี่ยก็เคยเคยฝันว่าสักวันหนึ่งเราจะได้มีผลงานเป็นของตัวเองแต่เราก็นั่งรอว่าจะมีแมวมองมาเห็นไหมวันนี้ไม่ต้องนั่งรอแล้วนะครับหยิบกีตาร์ขึ้นมาจะแต่งเพลงได้หรือแต่งเพลงไม่ได้ ทำดนตรีทำอะไรก็ได้ที่เป็นตัวเราเองนะครับแล้วก็ขอให้มุ่งมั่นแล้วก็ คิดไว้ว่าถ้าคนอื่นทำได้เราก็ทำได้ แล้วทำมันเลยครับทำมันวันนี้ไม่ต้องรออะไรครับ
ครับก็ขอฝาก บทเพลงของ CRAZY นะครับของพวกเราทั้งสี่ซิงเกิลที่ออกมาใหม่ ก็ฝากติดตามได้ทางช่องทาง YouTube ซี แอล Music แล้วก็ Facebook ซี แอล Music นะครับ แล้วก็อีกหลายช่องทางเช่น
สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับแล้วก็ เอ็ม วี ตอนนี้ก็ทั้งสี่เพลงมีเรียบร้อยแล้วนะครับที่ตรงนี้ขวดเบียร์เคลียร์ใจสบายแล้วแล้วก็หมดใจจะให้เธอเข้าไปชมกันได้เลยครับขอคนละวิวพอแล้วจริงๆเราก็ ผมเองก็ทำธุรกิจ Weddings นะครับถ่ายรับจัดงานแต่งงานนะครับก็ใครจะแต่งงานก็ยินดีนะครับเดี๋ยวเอาวงพวกเราไปเล่น <laughs> เพลงอะไรนะหมดใจจะให้เธอ สบายแล้วทีเนี้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขวัญข้าวนภัสนันท์จากค่าย เอ็ม ทู เค Entertainment ค่ะ
พีวิทย์ เอ เอฟ หนึ่งครับ จากค่าย เอ็ม ทู เค Entertainment เช่นกันครับ อืมมันเป็นความฝันที่คิดไว้นานมากๆแล้ว ตั้งแต่ก่อนมาเป็นนักร้อง เอ เอฟ แล้ว ก็ร้องเพลงกลางคืนก็เออถ้าคิดว่าถ้าวันหนึ่งเราเป็นศิลปินแล้วแบบวันหนึ่งเราอายุมากขึ้นเราไม่ได้เป็นนักร้องแล้วเรา หมายถึงว่าเราจะ retire ตัวเองในการที่จะเป็นนักร้องนำเนาะก็มันจะทำอะไรดีแล้วก็หนึ่งในความฝันใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องของทางด้านดนตรีเปิดค่ายเพลงแต่ไม่คิดว่าฝันนี้มันจะเป็นจริงในวันนี้นะครับ วันนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็เต็มที่มากครับ
ค่ะก็อ่าหนูไปเรียนกับพี่วิทย์ค่ะไปเรียนแบบเรียนเต้นกับพี่วิทย์
ตอนแรกที่เขามาเรียนเนี่ยเราก็เรียนปกติแหละพี่ก็สอนเต้นสอนร้องเพลงสอน performance สอนอะไรต่างๆนานาจนแบบว่าเฮ้ยเรารู้ว่าเขาเป็นเขาเขาเป็นเด็กที่มีความแบบเขาเรียกว่ามี talent ในเรื่องของการร้องเพลงแล้วโดยเฉพาะเส้นเสียงเขาเนี่ยมันมีโทนที่มีเอกลักษณ์เป็น character ก็เลยทำ exercise แล้วก็เลยสอนไปเรื่อยจนแบบเฮ้ยคิดว่า มันน่าจะต้องทำเดบิวต์กับกับศิลปินคนนี้แหละเป็นเป็นเป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าอาจจะเป็นโชคชะตาที่มันนำพามาเจอกัน แล้วก็เลยเริ่มสอนการร้องเพลงการ performance การ วิธีการจะเป็นศิลปินมันควรจะเป็นยังไงมันมีวิธีของมันอยู่มันมีจิ๊กซอว์ของมันอยู่จนแบบว่าเอ้ยต้องทำเพลงจริงจังแล้ว แล้วก็ต้องก่อก่อตั้งค่ายเพลงขึ้นมาแล้ว มันก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นครับ
<coughs> สนุกมากค่ะไม่เคยดุเลย เป็นคนที่สอนเก่งมาก ดีมาก
อันนี้ตอบแบบเซเลบเนาะ
แล้วถ้าสมมติอยู่กับพี่สองคนจะพูดว่า
ตอบ
<laughs> ไม่ได้สิแต่อยู่กันสองคนไม่ได้เพราะมันไม่ได้มีแค่สองคนนะเนาะอืมไม่แต่จริงๆพี่วิทย์เป็นคนใจดีเขาเป็นคนที่แบบ
อืม
เอ่อเขาสอนง่ายนะสอนแล้วเข้าใจแล้วแบบมันทำให้หนูแบบ เอ่อเข้าใจง่ายเขามีเทคนิคของเขาอะที่ทำให้หนูแบบเข้าใจง่าย
ใช่ครับพี่ก็ทำ choreograph กับคิดกระบวนการตั้งแต่ตั้งแต่คิดตั้งแต่เรื่องเพลงนั่นแหละตั้งแต่เรื่องเพลงตั้งแต่เลือกทีมทำเพลงเลือกนีโน่มาทำนะครับแล้วก็เอา นีโน่ก็นำพาคนเขียนเนื้อเพลงเขียนทำนองดีมาเสียน้องแอมมัทริยาแล้วก็ได้น้องสาวนีโน่มาช่วยเขียนด้วยนะครับโมนาวีก็มาช่วยเขียนท่อนภาษาอังกฤษท่อนนี้แล้วก็จนมาถึงแบบการทำ
ใช่
เอ็ม วี อะไรเงี้ยมันก็พี่ก็ควบคุมการผลิตหมดนะครับแล้วก็ทำท่าเต้นด้วยในในในเพลงนี้มันเป็นเรื่องของความเข้าใจมากกว่าแล้วก็ถามว่าตัวท็อปไหมพี่ว่ามันเป็นเรื่องของความเข้าใจในในโปรเจกต์มากกว่าว่าเราเราจะวาง direction ของศิลปินเบอร์แรกไปแบบไหนเพลงแบบไหนอะไรยังไงเราก็เลยต้องการเลือกคนที่มีความเข้าใจมาทำงานด้วยกันครับ
กดดันค่ะจริงๆมีแอบกดดันตัวเองแบบอยู่เยอะพอสมควรนะเพราะว่าแบบได้ทำงานกับคนที่แบบ professional เนาะแล้วหนูก็ต้องแบบถีบตัวเองขึ้นให้พัฒนามากขึ้นไม่งั้นมันจะแบบกลัวจะทำให้พวกเขาเสียเวลาไงอืมแต่ว่าหนูก็จะเต็มที่ให้มากที่สุดค่ะมีค่ะหนูก็ชอบหนูชอบถามนะชอบถามชอบเล่าให้ฟังเงี้ยว่าก็มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรเงี้ยแล้วแบบอยากถามทริคว่าแบบมันทำยังไงดีให้มันดีขึ้นมันพัฒนายังไงหนูเป็นคนชอบถามอยู่แล้วค่ะ
ต้องบอกว่าขอบคุณเลยนะขอบคุณที่เราได้เจอที่พี่ได้เจอขวัญข้าวแล้วก็มันทำให้เราเรียนรู้ว่าเด็กปัจจุบันเนี่ยนะเขาคิดอะไรอยู่ วิธีคิดของเขามันมันต่างกับเราเหมือนกันนะแต่ว่าในสิ่งหนึ่งที่ที่เราได้ความความ fresh จากเขาได้ความ ปัจจุบันจากเขาแล้วเราก็เอาความ old school โอ จี ของเราเนี่ยมา merge กับเขามาผสมกันพี่ว่ามันเป็นความมันเป็นความลงตัวที่ที่ที่น่าน่าทึ่งมากๆครับแล้วก็มันมีความกระตือรือร้นที่เราอยากจะมาทำเพราะถ้าเราปั้นศิลปินคนหนึ่งเราก็คงจะไม่ปั้นศิลปินแบบอายุสามสิบหรอกเนาะพี่ว่าพี่ว่าสิบสี่ สิบห้าเริ่มต้นเนี่ยประมาณนี้กำลังทำให้ ความรู้ของเขาเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันอยู่ในตัวของเขาอะ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ ของเขาอะ
พลุ่งพล่าน
ใช่ใช่ใช่
ค่ะก็เนื้อหาของเพลงนะคะจะมีความแบบ generation นี้เนาะเป็นความที่แบบความเท่าเทียมกันของทั้งเพศชายและเพศหญิงคือผู้หญิงก็ทำแบบที่ผู้ชายทำได้เราสามารถที่จะแบบไป ขี่จักรยานหรือแบบอะไรก็ตามที่ผู้ชายทำได้หมดเลยค่ะแล้วสื่อถึงความที่ผู้หญิงเป็นคน strong เป็นคนที่มีความเป็น independent สูงค่ะ
คอนเซ็ปต์มันเป็นพ็อปแหละเพลงเพลงมันเป็นแนวพ็อปแล้วก็ส่วนเรื่อง
ค่ะ
costume design เรื่องของไอ้มิวสิกวิดีโอเนี่ยมันจะมีความเป็นอเมริกันเพราะว่าค่าย เอ็ม ทู เค Entertainment เนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนในเรื่องของ character ว่ามันเป็นอเมริกันสไตล์ที่มีความเป็นไทยอยู่แหละเราเราชัดเจนแล้วแล้วก็ก็ก็เป็นแบบเนี้ย อาร์ แอนด์ บี Pop
ค่ะ
เห็นมีความแก๊งสเตอร์ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
รู้สึกว่าแบบโตขึ้นด้วยเนาะแล้วรู้สึกว่ามันแบบถามว่าชอบอีกอันหนึ่งไหมชอบชอบทั้งคู่เลยแล้วหนูก็ชอบหนูชอบตัวเองทุกตอนอะจริงๆเพราะแบบหนูสวยมาก
อืม
ไอ้บ้านะโอเค <laughs> ก็ค่ะก็แบบหนูชอบสไตล์นี้แล้วเหมือนกันเพราะจริงๆหนูชอบแบบอเมริกันแล้วหนูชอบเสพอะไรที่มันแบบเป็นอเมริกันสไตล์ชอบสากลอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วหนูก็เลยแบบได้มาแต่งเนี้ยรู้สึกได้แบบ แสดง ตัวเองให้เห็นเฮ้ยหนู
อีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่ง
เออใช่อีกมุมนึงใช่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นแบบเรื่องของหนูอะค่ะเพราะว่าตอนที่ไปทำเพลงกันใช่ไหมคะพี่นีโน่ก็ให้แบบเขียน
อืม
map life ว่าแบบชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างแบบเป็นยังไงบ้างชอบหรือไม่ชอบอะไรเงี้ยหนูก็เลยเขียนแบบเรื่องว่าซื่อๆของหนูไปแต่พี่แอมอะเขาแบบไปหยิบ อ่าสิ่งที่หนูเขียนไว้อะแล้วมันแบบมันตรงกับเหมือนแบบตรงกับ
อืม
ชีวิตหนูจริงๆอะค่ะมันก็ทำให้มันแบบมันโอเคมากๆเลย
เริ่มเริ่มทำเพลงกันจริงๆตัวดนตรีเรียบเรียงเนี่ยประมาณ สามเดือนนะฮะประมาณสามเดือนนิดๆด้วยซ้ำแล้วก็พอดนตรีเสร็จปุ๊บก็ส่งมาฟังก่อนแต่เราทำพี่วิก็ทำงานหลังบ้านกับนีโน่ตลอดแล้วก็ส่งเพลงมาฟังให้ศิลปินฟังแล้วก็ให้ทางบริษัทฟังทุกก็ say yes โอเคผ่านแล้วก็ส่งดนตรีไปให้แอมทำเนื้อร้องทำนองแอมก็หายไปอีกประมาณสามเดือนกว่าๆรวมแล้วก็หกเดือนนิดๆเดือนกว่าครึ่งปีแต่ว่าระยะระยะตอนนั้นนะเราก็พี่ก็เดบิวต์ขวัญข้าวอยู่ตลอดเวลาเรียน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  debut debut ฝึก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 ตลอดเวลาเพื่อเพราะพี่รู้ว่าปลายทางมันคือต้องทำเพลงนี้ให้ดีที่สุด แต่ตัวเขายังไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรสิ่งที่ทำที่ทำไปเนี่ยคือมันเหนื่อยมันท้อนะเฮ้ยมันมีแบบบางทีแบบท้อเลยแหละเพราะว่าเขาต้องเรียนด้วยเขาต้องสอบด้วยเขาต้องอะไรด้วยซึ่งมีความรับผิดชอบสูงนะครับผม
เออเออเออ อืม
หนูก็คิดว่าแบบดาราทุกคนก็ต้องทำแบบนี้ไง
อืมอืมอืม
อืมหนูก็เลยแบบมีเออต้องมันต้องมันต้องทำให้ได้อะ
แล้วช่วงนี้งานเยอะด้วยงานแสดงด้วยเพลงด้วยมาทุก
อืม
ใช่
ทางเลย ใช่ไหม
<laughs> วันเดียว
จบจบ
ใช่วันเดียวจบเป็นความแบบกล้าที่จะแบบ
ปิดจบเลย
ทำอะไรเออกล้าเล่นหน้าเล่นตาอะไรบ้างให้มันดู
ลองตัวเอง
fierce แล้วมันดูแบบเท่ๆไงค่ะมันก็ออกมาดีนะหรือว่า <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
เขาจะรู้มุมกล้องมากขึ้นถูกไหม
ถ้าเป็นนักแสดงนะคะก็ต้องแบบจำบทเนาะ
อืม
แล้วก็ต้องศึกษาตัวละครเยอะๆด้วยส่วนเป็นนักร้องมันก็อ่า
เป็นตัวเอง
ใช่เป็นตัวเองใช่ค่ะต้องซ้อมบ่อยๆค่ะต้องฟังเพลงบ่อยๆแล้วก็ต้องแบบฝึกอยู่สม่ำเสมอแล้วก็อย่าลืมวอร์มก่อนร้องด้วยเพราะถ้าไม่วอร์มอะมันจะทำให้เสียงเราแบบ
นักร้องเป็นตัวเอง พัง
เออมันจะพังได้ง่ายแล้วเราต้องรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองดีๆค่ะ
ตอนนี้คือพี่วิทย์ก็เป็นเหมือนแบบโค้ชแบบเราเอาที่เราเคยเดินเคยโดนฝึกมาเนอะมาให้เขาคือของทอดห้ามกิน
อืม
นะครับทุกอย่างที่มันเป็นมันๆเนี่ยห้ามห้ามห้ามทานเลย
อันนี้คือก่อนอัดเลยเหรอพี่หรือยังไง
ก็ตลอดเวลาที่อยู่ใน
ใช่
all the time เวลาเราจะไปเป็นศิลปินนี่แหละตั้งแต่นั้นก็ผงชูรสห้ามเพราะว่ามันทำให้แบบมันบวมแล้วก็
อืม
ตื่นมาตาบวมหรือของทอดมันทำให้เส้นเสียงมัน ไออ่ะมันมีมีความไอแล้ว
เกิด
อืม
มันไม่ดีต่อสุขภาพด้วยจริงแล้วนักร้องพี่วิทย์เองพี่ก็ชอบของทอดนะ
อืมอืม
ชอบเลยล่ะหมดเลยใช่
<laughs> เขาก็กินอยู่ตลอดแหละแต่ห้ามหนูไง
ด้วย
<laughs> อือ
<laughs>
อือเอาสิ
เอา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 ละคือระยะระยะของแบบสมมุติว่าสองอาทิตย์สามอาทิตย์จะต้องทำงานแบบจริงๆจังอ่ะก็ต้องหยุดไง
อืม
<laughs> อืม
จะต้องหยุดมันเพราะว่าหลังจากนั้นที่ไม่ได้ทำงานก็ relax ได้
ใช่
เพราะร่างกายมันก็ต้องการความ relax อยู่แล้วแต่ว่าเมื่อใดที่ต้องทำงานเนี่ยก่อนหน้าสองสามสี่อาทิตย์เนี่ยจะต้อง strict ละ
อืม
ใช่ไหมฮะไม่งั้นมันไม่ได้
อ่าชอบดูนะเป็นคนที่อยากอยากรู้เรื่องตัวเองมากๆก็เลยต้องเข้าไปดูอืมมันหยุดไม่ได้หรอกขวัญข้าวเป็นเหมือนโรคจิตชนิดหนึ่งก็ต้องเข้าไปดูถึงมันดีหรือไม่ดีมันก็รับได้หมดค่ะเพราะว่าถ้าไม่ดีก็เอามาปรับปรุงแล้วถ้าดีก็แบบเก็บไว้ในใจ
อืม พี่วิทย์จะไม่ดูพวกนี้เพราะว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งกวนใจอะ
อืมอืม
เราตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเมื่อใดที่คนรักเราเราชื่นชมงานเราพี่ว่าแค่นี้มันก็โอเค
อืม
แต่ถ้าเกิดมันมีคอมเมนต์ที่ไม่ดีมันก็คนก็ก็ก็ช่างเขาต่างคนต่างความคิดแล้วก็บอกเขาไปว่าจริงอย่าดูดีกว่า
อืม อืม
เน้นที่ทำงานทำงานให้ดีที่สุดอะให้คนมารักงานเราแค่นี้ก็โอเคแล้ว
รู้สึกแบบดีใจและภูมิใจค่ะ แล้วก็แบบขอบคุณที่แบบมาชมหนู ขอบคุณที่ชอบสิ่งที่หนูตั้งใจทำแล้วแบบให้แบบอยากจะเสนอมันออกไปแล้วมันทำให้หนูมีกำลังใจที่แบบอยากทำออกมาเพิ่มอีก อยากได้ให้เห็นหลายๆแนว อยากให้ทุกคนได้แบบชื่นชอบอะไรแบบนี้อีกค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอฝากอ่าเพลง I'ma Let You Go เอาที่เธอสบายด้วยนะคะ หนูแล้วก็ทุกคนตั้งใจทำเพลงนี้มากๆ แล้วหนูก็ชอบเพลงนี้มากๆด้วย ก็อยากให้ทุกคนมาชอบมากดไลค์มากดแชร์กด subscribe ที่ช่อง เอ็ม ทู เค Entertainment ด้วยนะคะ ส่วนคนที่อยากติดตามผลงานทางค่าย หรือว่าอยากติดตามผลงานเพลงอื่นๆอีกนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ ไอ จี แล้วก็เพจ Facebook ค่ะ เอ็ม ทู เค Entertainment ค่ะ Challenge ค่ะ เป็น Challenge ใน TikTok ค่ะ เต้นเต้นท่อนฮุกของเพลงนี้นะคะ
ท่อนฮุกของเพลงนี้
แล้วก็ติด Hashtag เอาที่เธอสบาย Challenge ค่ะ
มีครับกำลัง plan อยู่ตอนเปิดเทอมนี่กำลังคุยกับทางเทโรอยู่ว่าเราจะทำ school tour ครับอยากให้ขวัญข้าวไปเล่นคอนเสิร์ตได้เป็นเป็นแรงแรงบันดาลใจให้น้องๆเพื่อนๆในวัยเดียวกันในมัธยมให้ ให้เป็นแรงบันดาลใจอีกหนึ่งแรงบันดาลใจก็จะเป็น school tour campus tour ก็เร็วๆนี้ครับตอนเปิดเทอมรอดูครับ
รอติดตามที่ค่ายได้เลย
ครับผม
ถูกใจเพลงแนวไหนก็ตามไปหาฟังและดู เอ็ม วี กันได้เลยนะคะใน YouTube กลับมาทั้งทีมีทั้งเพลงรัก เพลงเศร้า เจ็บช้ำสไตล์คนอกหัก หรือจะเป็นเพลงแนวสดใสก็มี รับรองว่าโดนใจแฟนๆแน่นอนค่ะ และปิดท้ายรายการวันนี้ ดาราเดลี่มีสินค้าดีๆมานำเสนอ นั่นก็คือ Brightening and Perfuming Shower และ Whitening and Perfuming Lotion แฟนๆ คนไหนอยากให้ผิวนุ่มลื่นจัดไปเลยจ้า กับ Duo Set ผิวใสออร่ากำลังสอง ที่ผิวกายของคุณจะหอมเย้ายวนมีเสน่ห์ไปด้วยกลิ่นของ citrus ซึ่งเป็นสารที่ถูกสกัดจากพวกมะนาว เกรปฟรุต เลมอน เลมอน และส้ม รวมทั้งยังมีสารสกัดจากสตรอเบอรี่ shower ขวดนี้นะคะ ขนาด ห้าร้อย กรัมค่ะ ปกติราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท และวันนี้โปรโมชั่นดีค่ะ ซื้อ shower หนึ่งขวด แถมฟรีถุง refill ขนาด ห้าร้อย กรัม หนึ่งถุง จัดส่งฟรีนะคะ สนใจก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้นะคะ ในช่วงของรายการ หรือโทร ศูนย์ แปด หก สาม สอง สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม ค่ะ ที่สำคัญตอนนี้แฟนๆ สามารถเข้าไปช็อปได้แล้วนะคะ ทั้งใน Shopee และ Lazada เพียงพิมพ์ภาษาไทยว่าครีมอาบน้ำดาราเดลี่ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ เผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอเจอกันได้ใหม่ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily Official วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ